ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการลงคู่บัญชีรายวันนะครับ กับการซื้อเงินเชื่อโดยวิธีการผ่อนชำระ คือเราจะมาบันทึกคู่บัญชีสินทรัพย์และหนี้สินนะครับ การซื้อเงินเชื่อโดยวิธีผ่อนชำระเนี่ยก็คือเราได้สินทรัพย์นะครับ หรือว่าสิทธิการใช้ของสินทรัพย์นั้นมานะครับ แล้วเราก็ยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ เราจ่ายเงินเนี่ยก็จะจ่ายเป็นเงินงวด นะครับ เป็นเงินงวดนะครับในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จึงต้องบันทึกคู่บัญชีว่าเราได้สินทรัพย์มา เราก็ตั้งเป็นเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้ผ่อนชำระ หรือว่าถ้าเราออกสัญญาใช้เงินไปอย่างเช่นไอ้พวกตั๋ว note receivable เนี่ยครับ เราก็ ต้องออกเป็น ตั๋วให้เขานะครับ ตั๋วสัญญาชำระเงินนะครับ ตรงนี้ก็คือ เราก็เหมือนกับเป็นการ เป็นเจ้าหนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าไทม์ไลน์ของมันนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า เรื่องราวเป็นงี้นะครับ ก็คือวันที่เราซื้อเนี่ยวันที่ 1 เดือน 1 ปี x 1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ก่อนนะครับ ผมกำหนดว่าประมาณนี้แล้วกันว่าซื้ออุปกรณ์นะครับ เป็น implement เนี่ยประมาณ 100,000 บาทนะครับ ไอ้ 100,000 เนี่ยก็คงเป็นว่า มันไม่ใช่มูลค่าปัจจุบัน 100,000 นะครับไอ้คำว่า 100,000 ของที่ผมกำหนดนั่นคือผมจะผ่อน 5 งวดนะครับ งวดละ 20,000 บาท 2 5 10 ก็คือ 100,000 นะครับ แล้วก็จะผ่อนทุกปลายงวดแล้วกันนะครับ เป็น N อันนี้ด้นสดนะครับ จริงๆเนี่ยการผ่อนมันจะมีผ่อนต้นงวดกับปลายงวดนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู 2 แบบนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ การกดเครื่องคิดเลขก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ ก็อันนี้ผมขอเป็นว่าผ่อนปลายงวดนะครับ งวดละ 20,000 นะครับ 5 งวดก็คือ 5 ปี ปีละงวด ผ่อนกันทุกวันที่ 31 ธันวาแล้วกันนะครับ แล้วชำระโดยเราไม่ตั้งเขาเป็นเจ้าหนี้ละกัน เราให้เป็นตั๋วนะครับ เป็น note receivable อย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นตั๋ว BE นะครับ เราให้ตั๋วเข้าไปเลย 5 ใบนะครับ ก็ใบละ 20,000 นั่นเอง แล้วตั๋วเนี่ยผม เอาใหม่นะครับ เอาแบบว่ามันจะมีแบบว่าตั๋วเนี่ยจะให้ดอกเบี้ย หรือว่าจะแบบว่าออกแบบคิดลดนะครับ อันนี้ผมแบบว่าออกแบบตั๋วตัวเนี้ยไม่ให้ดอกแล้วกัน นะครับ ไม่ให้ดอกใบละ 20,000 นะครับ แล้วก็ชำระกันทุกวันที่ 31 ธันวานะครับ อัตราดอกเบี้ยตลาดผมตีง่ายๆนะครับ เอาว่า 10% นะครับ ดอกเบี้ยตลาดเนี่ย 10% อันนี้คือเป็นโจทย์การทำนะครับ ของจริงมันก็จะไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราซื้ออุปกรณ์ไปที่ 1 ทุกวันที่ 31 เดือน 12 นะครับ เราก็จะต้องจ่ายเขาเนี่ยเงินติดลบไปเนี่ย 20,000 เนี่ย นะครับ อันนี้ x 2 ไปเลย 5 ครั้งนะครับ x 3 x 4แล้วก็ x 5นี่คือจบนะครับ x 5นี่คือผ่อนหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมเขียนไทม์ไลน์เนี่ยผมชอบเขียนอย่างนี้คือเขียนแบบกระแสเงินสดนะครับ ก็คือเราก็จะล็อก กระแสเงินสดไว้ว่า เราจ่ายไปเท่าไหร่ นะครับ โอเคพอเราจ่ายไปเท่าไหร่เสร็จอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยการบันทึกสินทรัพย์เนี่ยมันจะบันทึก100,000ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเวลาที่นานนะครับ เพราะว่ามูลค่าเขาเลยให้คิดว่าอย่างนั้นนะคุณหามูลค่าปัจจุบันของวันนี้สิ ว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ implement ที่ซื้อเนี่ยมันเท่าไหร่ ผมก็ต้องมานั่งคิดลด5ก้อน ก้อนที่1ก้อนที่2ก้อนที่3ก้อนที่4ก้อนที่5อันนี้เอาคอนเซ็ปต์ก่อนนะครับ ก้อนที่5มาเป็นมูลค่าเนี่ยปัจจุบันนะครับ ก็คือมูลค่าณวันนี้ ว่าจริงๆเนี่ยมูลค่าวันนี้เท่าไหร่ผมจะได้ลง book value เป็นสินทรัพย์ผมมาถูก แต่ไอ้หนี้สินเนี่ยผมจะเกิดขึ้นในอนาคตใน5ก้อน นะครับ ซึ่งไอ้หนี้เนี่ยมันต่างช่วงเวลากัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องมาคิดลดแต่ละก้อน นะครับ หรือว่าถ้าเราจะใช้ ตารางหรือว่าผมจะใช้กฎเครื่องคิดเลขเลยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยถ้าสอบ CPA เนี่ยเขาไม่ให้ตารางมานะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าสูตรของมันก็คือว่าPV เนี่ยนะครับ present value นะครับ เท่ากับFV ก็คือ future value ก็คือเงินในอนาคตเนี่ยนะครับ หารด้วย 1 บวก i ยกกำลัง n อันนี้คือ 1 ก้อนนะครับ ถ้าเราคิดเป็นก้อน ถ้าทั้งหมดเลยเราก็เอาซิกมานะครับ ซิกมาของตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรากดแบบ PVIF ก็เป็นก้อนเดียวแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา annuity ก็คือถ้าแต่ละก้อนเนี่ยมันราคาเท่ากันเนี่ยมันง่าย เราคิดแบบ annuity ก็ได้ PVIFA นะครับ อันนี้ชำระทุกปลายงวดนะครับ จะเป็น n ผมเขียนงี้แล้วกัน n นะครับ แล้วก็งวดเท่ากับ 5 งวดนะครับ แล้วก็ i ทับ y เนี่ย ดอกเบี้ยนี่เท่ากับ 10% เราก็ต้องมาคำนวณให้ได้ ถ้าเรามีเครื่องคิดเลข finance นะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวผมลองกดเครื่องคิดเลข finance ก่อนนะครับ เครื่องคิดเลข finance เนี่ย เราก็เคลียร์นะครับ เคลียร์ work เคลียร์ time value นะครับ เคลียร์ work เคลียร์ time value ก็คือเคลียร์ time value ให้หมดนะครับ อันนี้เครื่องคิดเลขธรรมดานะครับ แต่เครื่องคิดเลขอย่างนี้เนี่ย ถ้าสอบ CISA CFA CFP นี่เอาเข้าได้นะครับ ถ้าสอบ CPA ต้องเอาเครื่องคิดเลขธรรมดานะครับ นี้ผมลองกดนี้ก่อน จริงถ้าไปสอบบัญชีเอาเข้าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าอย่างนี้มันก็จะง่ายนะครับ โดยการที่ว่า พอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับ ค่างวดก็คือ 5n 5n กด 5 กด n แล้วก็กด enter นะครับ 5n ปี ผมจะคิดงี้ครับ 5n งวดนะครับ 10 ดอกเบี้ยเนี่ย 10 ก็กด 10 10 ดอกเบี้ย 10 i ทับ y แล้วก็ i ทับ y แล้ว enter นะครับ ก็คือเหมือนเรากรอกไปนะครับ PV นี่คือสิ่งที่เราอยากจะหา เราก็เว้นเงินว่างไว้ก่อนนะครับ PMT คือเงินงวด คืองวดที่เข้ากันเนี่ย 20,000 นะครับ 5 5 ครั้งนะครับ 20,000 เป็นเงินออกเราก็ติดลบ ลบ 20,000 ติดลบ ลบอยู่ที่ เครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ แล้วก็ PMT แล้วก็ enter ครับ FV นะครับ FV นี่ไม่มีเพราะว่ามีแต่เงินงวดนะครับ Future Value ไอ้ Terminal ตัวสุดท้ายนี่ไม่มีก็ 0 FV นะครับ แล้วก็กด Compute PV นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะได้อยู่ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ recall n recall i ทับ y recall PV นะครับPV เนี่ย ถ้าจะกดเครื่องคิดเลข finance เนี่ยจะอยู่ที่ 75815.73 นะครับ เดี๋ยวเรามากดเครื่องคิดเลขธรรมดากันบ้าง เพราะว่าถ้าสอบบัญชีเขาก็จะไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลข finance นะครับ ถ้าเราไม่มีตารางล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะทำการโดยการที่ว่าผมจะเอาMC ออกนะครับในพวกคอสตัวนี้ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็หลักการก็คือผมจะทำงี้ครับ กดงี้ 10% ก็คือ1บวก 0.1 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 1.1 นะครับ 1.1 แล้วผมก็กดหาร 2 ตัว หารเท่ากับ อันนี้ก็คือ PVIFA ของปีแรกก็คือปีนี้นะครับ ผมก็บวก M บวกนะครับ อันนี้คือ PVIFA ปีที่ 2 ผมก็บวกเข้าไปนะครับ นี้ปีที่ 3 ก็บวกเข้าไป นี้ปีที่ 4 ก็บวกเข้าไป ปีที่ 5 ก็บวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ซัมรวม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราPVIFA ของเครื่องคิดเลขธรรมดาจะอยู่ที่ 3.7907 นะครับ คูณด้วยเงินงวดที่เรา discount กลับมาก็คือ 20,000 นะครับ คูณ 20,000 นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใช้เครื่องคิดเลขธรรมดาก็กดได้เหมือนกันก็ 7 5 815.73 เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลข Finance เราใช้เครื่องคิดเลขธรรมดาก็หาได้ในราคาเดียวกัน นะครับ แล้วเราก็กดให้ง่ายนะครับ อันนี้สำหรับถ้าเขาไม่มีตารางมาให้นะครับ เราก็ต้องกดให้ได้นะครับ เรารู้แล้วว่าสินทรัพย์เนี่ย มูลค่าปัจจุบันเนี่ยมันเท่านี้ นะครับ แต่เราจ่ายเนี่ยเราจ่ายไปเนี่ย5งวดก็คือ100,000เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งเป็น เจ้าหนี้เงินผ่อน แต่ตัวนี้เราออกเป็นตั๋วนะครับ ก็ออกเป็นตั๋วเงินจ่าย ตั๋วเงินจ่ายเนี่ยเราก็จะออกไป100,000นะครับ แล้วก็ เราก็จะมาตั้งเป็นสินทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ 75815 นะครับถ้าเรามาเขียนตารางกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่นะ 1/1/x1 นะครับ ผ่อน ตอน 1/1/x1 เนี่ยเรายังไม่ผ่อน เราเอาไปผ่อนปลายงวดนะครับ ตรงนี้ก็คือดอกเบี้ย i ทับ y นี่ 10% นะครับ แล้วก็มีตัดต้นนะครับ ตัดต้นออกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คงเหลือ นะครับ book value ตัวนี้เนี่ย นะครับ ก็อยู่ 7 7 5 8 1 8 1 6 แล้วกันนะครับ 816 นะครับ นี้ 75816ตามโจทย์เนี่ยผมกำหนดไว้ว่าวันที่1เดือน1เนี่ยยังไม่ผ่อนเป็น N นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่มีการผ่อนก็ไม่มีการคิดอะไรทั้งนั้นนะครับ ประมาณวันที่ 31/12/x1 มีการผ่อนงวดแรกอยู่ที่ 20,000 นะครับ แล้วดอกเบี้ยล่ะ ไอ้ 20,000 เนี่ยมันจะต้องเป็นตีเป็นต้นส่วนหนึ่งแล้วก็ตีเป็นดอกส่วนหนึ่ง เงินผ่อนแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนผ่อนบ้านส่วนมากแล้วเนี่ย เงินต้น มันจะตัดน้อยครับ มันจะตัดดอกเยอะก่อน นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามันเป็นงั้นจริงหรือเปล่า ก็ 10% ของ 75,000 นะครับ ก็ 7,582 นะครับ ก็คือ 10% ของตัวนี้นะครับ ของยอดคงเหลือ เพราะฉะนั้นมันจะตัดต้นได้อยู่ที่สักหมื่นกว่าบาท 7582 12418 นะครับมันจะตัดต้นได้เท่านี้ อันนี้ก็ลดต้นไป ลบ 75816 เห็นไหมครับ ตอนนี้ต้นเนี่ย มันก็จะเหลือ ปิดไฟแนนซ์อยู่ที่ 63,398 นะครับ อันนี้ปี x 2 ผมไม่เขียนข้างหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าทำกี่ปี 5 ปี อันนี้ปี x 3 x 4 x 5นี่ผ่อนหมด นะครับ นี้ผมเขียนไล่มาเลยนะครับ 20,000 20,000 20,000 นี้ 20,000 เดี๋ยวต้องเขียนอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยไปลงคู่บัญชีนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราก็ตัดดอกมาอีก ดอกของมัน 10% ของ 60,000 ก็ 6,000 นะครับ 6340 เลยแล้วกัน40นะครับ 6340 เห็นไหม นี่ครับ6340นะครับลบ 20,000 มันก็จะตัดต้นเยอะขึ้นนะครับเป็น 13660นะครับ ลบด้วย63ลบด้วยคงเหลือนะครับว่าคงเหลือจะเหลือเท่าไหร่ในงวดนี้63398ก็เป็น49738นะครับ อันนี้ก็ 10% ก็คือ 4,974 ครับ4974ลบ 20,000 15026นะครับ15026เนี่ย ก็ลบด้วยเงินคงเหลือนะครับเงินที่เราติดคาไว้ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ติด leasing ไว้ก็จะลดลงเรื่อย34712นะครับอันนี้ก็3471นะครับ เพราะว่า 10% ของตัวนี้นะครับ 20,000 ลบ3471 16529นะครับ16529ก็ลบตัวนี้นะครับลบ34712นี่ก็จะเหลืออยู่18183อันนี้ก็1818นะครับ1818ลบ 20,000นะครับ ก็จะเป็น18183นะครับตรงนี้ก็เป็น0พอดีเห็นไหมครับ ก็คือผ่อนหมด5ปีเนี่ยผ่อนหมดแต่ผ่อนสิ้นงวดนะครับโจทย์ข้อนี้คือผ่อนสิ้นงวด นะผ่อนหมดแล้วพอผ่อนหมดแล้วปุ๊บเราก็มาลงคู่บัญชีตั้งแต่วันที่1นะครับถ้าเราลงคู่บัญชี ก็บอกเลยว่า1เดือน1ปี x 1เนี่ยเราได้สินทรัพย์นะครับ เราได้สินทรัพย์มาก็คือไอ้ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับ เราคิดลดมาแล้วเนี่ยจะเป็นราคาเท่านี้7 5 8 1 1 6แล้วกันนะ816แล้วก็เครดิตนะครับโดยปกติจะเป็นถ้าเราซื้อแล้วผ่อนโดยไม่ได้จ่ายตั๋วก็จะเป็นเจ้าหนี้ผ่อนชำระนะครับก็ลงเป็นเจ้าหนี้ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเราออกเป็นตั๋วให้เขา นะครับก็เป็นข้างนี้จะเป็นตั๋วเงินจ่ายนะครับ ข้างนี้จะเป็นตั๋วเงินจ่ายเราเว้นช่องนิดนึงครับ ตั๋วเงินจ่าย ก็คือ NR นะครับเป็น note receivable นะครับตั๋วเงินจ่ายเนี่ยเราออกเขาให้เขา5ใบใบละ 20,000 ก็เราออกไป อยู่ที่ 100,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเขย่งกันนะ มันเขย่งก็คือไอ้ตัวนี้เป็นดอก นะครับถ้าเป็นปกติถ้าเกิดว่ามันบอกว่าออกตั๋วแบบมีดอกเบี้ยเนี่ยตัวนี้จะเป็นดอกเบี้ยจ่าย รอการตัดบัญชีนะครับชื่อบัญชีตัวนี้จะเป็นดอกเบี้ยจ่ายรอการตัดบัญชี แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไม่มีดอกเนี่ยมันต้องทำเป็นส่วนลดนะครับ ตัวนี้จะต้องเป็นส่วนลดตั๋วเงินจ่ายนะครับ ส่วนลดตั๋วเงินจ่ายมันเขย่งกันอยู่ที่ 100,000 ลบ 75816 24184นะครับไอ้ตัวนี้ก็คือตัวนี้นี่แหละดอกเบี้ยตรงนี้นี่แหละนะครับถ้าเอาตัวนี้มารวมกันเนี่ย ถ้าเป็น ซิกมานะครับผลรวมเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเท่ากัน24184ตรงนี้นะครับถ้าเรารวมเลขตรงนี้มานะครับ ก็คือตัวนี้นี่แหละนะครับ พอวันที่ถึงวันที่ 31/12/x1 นะครับ มันก็จะลงคู่บัญชี ประมาณ3ชุดนะครับ3ชุดชุดแรกก็คือเราเอาเงินไปจ่ายเงินเราก็ต้องออกก็ต้องเครดิตเงินสดออกนะครับแล้วก็รับตั๋วคืนมานะครับก็คือNote receivable เนี่ยไอ้ตั๋วเงินจ่ายเนี่ยนะครับรับมาอยู่ที่ 20,000 เพราะเราจ่ายงวดละ 20,000 ใช่ไหมครับแล้วเราก็ ล้างด้วยเงินสด 20,000 นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งคือมันมีส่วนลดตั๋วเงินจ่ายอยู่ ก็คือเราก็ ในส่วนลดตั๋วเงินจ่ายเนี่ยรับรู้เป็นดอกเบี้ยจ่ายนะครับ ดอกเบี้ยจ่ายคือค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายอยู่ฝั่งเดบิตนะครับอยู่ฝั่งขวาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ดอกเบี้ย จ่าย ดอกเบี้ยจ่ายอยู่ที่ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ31เดือน12 x 1ดอกเบี้ยมันแค่ 7,000 กว่าบาท 7582นะครับ แล้วก็ส่วนลด ตั๋วเงินจ่ายนะครับ7582นะครับ ทำไมเป็นงั้นก็เพราะว่ามันตัดต้นไปแค่เท่านี้นะครับมันมีดอกนะครับเพราะดอกเบี้ยตลาดเนี่ยมัน 10% คือมันไม่มีธุรกิจไหนที่เขาขายผ่อนแล้วเขาไม่คิดดอกนะครับถึงแม้ว่าเขาจะรวบมาแล้วเนี่ยมันเป็นเงินงวด 20,000 เนี่ยมันรวมดอกมาแล้ว มันเป็นราคาที่คิดเนี่ยรวมดอกมาแล้ว คู่ที่3นะ คู่ที่3เนี่ยก็คือค่าเสื่อมราคานะครับเป็นค่าใช้จ่าย อันนี้จะต้องดู ประโยชน์การใช้งานของอุปกรณ์ตัวนี้ นะครับว่ากี่ปีสมมุติว่า10ปี อันนี้ผมไม่ได้บอกว่ากี่ปีนะครับค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์แล้วเนี่ย ถ้า10ปี สินทรัพย์มัน 75,000 ก็ 7,580 นะครับถ้า10ปี 7,580 สมมุติว่า ผมลง xx ไว้แล้วกันนะครับมันต้องหารด้วยจำนวนปีอันนี้ไม่ได้กำหนด ว่าจะใช้กี่ปี นะครับแต่เรารู้ว่าเราจะผ่อน5ปีแต่มันอาจจะมีอายุการใช้งาน10ปีก็ได้นะครับค่าเสื่อมราคานี่ก็แล้วแต่ไปดูคลิปก่อนๆได้จะค่าเสื่อมอัตราแบบ เส้นตรงอัตราเร่งทวีคูณได้หมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เครดิตค่าเสื่อม ราคาสะสม ขีดอุปกรณ์ มันก็จะลงคู่บัญชีเนี่ย3คู่นะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงนี้ตั๋วเงินจ่ายเนี่ย ไม่จ่ายตั๋วเหมือนข้อนี้จะลงเป็นเจ้าหนี้ นะครับเจ้าหนี้ผ่อนชำระ ก็ได้นะครับอันนี้อยู่หมวด2นะครับอยู่หมวดหนี้สินเหมือนกันตรงนี้ก็ต้องเป็นลงเป็นเจ้าหนี้ผ่อนชำระนะครับ ผ่อน ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คู่บัญชีเนี่ยพอเขียนตรงนี้ปุ๊บก็ลอกอย่างเงี้ยนะครับไปอยู่ที่ปี x 2 x 3 x 4โดยการที่เราเอาตัวเลขในตารางเนี้ย นะครับมากรอกนะครับตรงดอกเบี้ยตัวนี้นะครับก็กรอกไปนะครับกรอกไปก็ลงไปจนสุดจนปี x 5เลยนะครับให้เราเข้าใจคอนเซปต์ก่อนว่าการซื้อเงินผ่อนชำระเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะซื้อเนี่ยเราก็คิดว่าราคาของมันเนี่ยเป็น 100,000 บาทก็จริงเพราะเราผ่อน5งวดงวดละ 20,000 แต่จริงๆแล้วสินทรัพย์เราที่เราได้มันจะไม่ถึงแสน นะครับเพราะว่า มันจะมี time value of money ก็คือเราจ่ายเงินในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นของในปัจจุบันของเราจึงราคาจะไม่ถึง นะครับจะไม่ถึง 100,000 อยู่แล้วนะครับแล้วการกดเครื่องคิดเลขก็จะมี2แบบนะครับจะกดเครื่องเลขแบบ Finance นะครับแบบนี้ก็จะกดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะกดเครื่องเลขแบบธรรมดานะครับแล้วก็มาหาตารางนะครับพอหาตารางเสร็จปุ๊บเราก็มาลงคู่บัญชีนะครับอันนี้ลงในรายวันนะครับ รอวอนนะครับก็ลงในรายวัน ก็ลงมาตามนี้นะครับลงคู่บัญชีไปให้ครบนะครับวันนี้ก็จะมา คุยกันถึงเรื่องคู่บัญชี นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ